ฮะ
<laughs> ไม่เป็นละ น้องตะวันปั่นยิ้ม วันนี้น้องตะวันจะมารีวิวเล่าโลบัตนี่
ว้าวเราระเบิดแปลงร่างเป็นอะไรได้คะ
รถค่ะ
เป็นรถได้เนาะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
นี่ออกมาแทมแทมแทม
มีปื
ว้าว
น
มีปืน
ซามีด
ก็เป็นอะไรนะ
เราโรบัต
บอก ปุ๊บในโชว์ให้ดูสิ อ่าฮะขยับขาได้ขยับแขนได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง โอ้ใส่ปืนใส่ดาบก่อน ปึ๊บ
อ้าว
แขนหักเลย <laughs> โอ้โห
เออ
อ๋อ มันค่อนข้างบางเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่
เวลาเล่นต้องระวังหน่อยนะคะ
ชิงชิงตุ่มตุ่ม
โอ้โหมีสาตราวุธทรงพลัง
ใช่ค่ะ
ถอดออกปึ๊บปึ๊บ
นี้
ถอดออกปึ๊บ
จะแปลงร่างเป็นรถค่ะ
แปลงร่างเป็น ทีนี้ก็ต้องเดินให้รอดโอ้โหก็เป็นรถเนาะ
มันเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวตอนจะทำให้ดูนะ ไม่แตกเลยไม่ขาด ก็ค่อยๆนะ มันจะมีอะไรอยู่ข้างล่าง อุ้ยอุ้ยได้แล้ว นี่นะ
ฮะ ฟืบฟืบเลย ลองประกอบเป็นรถให้ดูทีนึง
อย่าลืม ดูคลิปใหม่ๆของน้องกันไปจิมด้วยนะคะบ๊ายบาย มัน
รถ มัน รถห่อได้ไหมห่อ ขึ้นให้ดูหน่อยดิ ฟี ฟี ฟี
ขึ้นบนฟ้าชนหน้ากล้องไปเลย ต้องยัง